ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน เสียงปรบมือเป็นแรงใจให้เนสนะคะ อันนี้ก๊อปมา หมอลำแถวบ้านชอบ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ไม่เข้าใจทำไมเขาต้องฮะ เสียงปรบมือโอ้ยเสียงปรบมือไม่ใช่ เอาใหม่ใหม่เสียงปรบมือเป็นแรงใจ นี่ไงก็เลยลองก๊อปปี้มาบ้างพอไหวนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้กำลังฝึกสำเนียงอยู่เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็โอเคแล้ว อีสานก็กำลังฝึกอยู่นะคะเพราะว่ามันเจ็บหกลิ้นนิดนึง เพราะว่าว่าใครได้จังไหนเนี่ย นะคะไออย่างนะ บอแบบว่าใครทอง ไม่ต้องงงคนที่แบบเป็นภาคกลางเนี่ยงงแต่มาอยู่กับเนทแล้วเบิร์ดหูเบิร์ดสุยางเลยนะคะโอเคเพลงเมื่อกี้เพลงแพ้ใจถูกใจพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะโอเค ชอบนะเพลงนี้นะอยากจะร้องนานแล้วแต่ก็อย่างที่รู้แหละของเราร้องเพลงนอกไม่ได้นอกจากมาปลดปล่อยในที่นี้นะคะ ฉะนั้นถ้ามีอีกมาฟังอีกเปล่า มาฟังอีกเปล่า โอเค ต้องต้องบอกคนที่จะจัดด้วยนะคะ วายไปก่อนไม่รู้ <laughs> ไม่อยู่ตรงไหนนะคะโอเค จะบอกว่าเพลงต่อไปรีบเข้าเลยแล้วกันเพราะชอบเดี๋ยวเดี๋ยวชอบพูดมากนะเออเพลงต่อไปเนี่ย หนูเนี่ยจะร้อง cover อยู่แล้ว แต่ว่า มีคนมาแซงหน้าไปก่อนอ่ะ อย่าเพิ่งเงียบอย่าเพิ่งเงียบ เพื่อนหนูนี่แหละ แบบหนูกะจะแบบเล่นคุยเล่นเล่นสักหน่อยก็เลยว่าเฮ้ยทำไมนายต้องแบบมาแซงหน้าเราอ่ะ เขาก็บอกเราว่าเฮ้ยขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนเพื่อนเหรอ เพื่อน ไม่ใช่ ฟังก่อนอุ๊ย คือแบบว่าเพื่อนเหรอเพื่อนสนิทได้ปะ เฮ้ยต้องพูดให้เต็มยศแม่งโกรธโกรธโกรธ เพื่อนก็เพื่อนสนิทโอเคปะ โอเคค่ะเพลงต่อไปนี้ไม่ค่อยอยากจะร้องให้คนขี้อายอ่ะ เพราะเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอายค่ะ